สวัสดีค่ะร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะวันนี้เราจะมา test ทดสอบปั๊มอนาคอนด้า4 นิ้วเพลา4 เมตรนะคะฝั่งทางนี้นะคะและปั๊มมะละกอสุก4 นิ้วเพลา4 เมตรเป็นข้อแข็งนะคะกับเครื่องยนต์เบนซิน4 จังหวะของโทซากะนะคะโทซากะก็ได้นะคะใครจะเรียกขนาด 7.5 แรงนะคะ เราทำปั๊มมะละกอสุกพ่วงมูเล่เพื่อจะให้ต่อสายพานให้มันถูกมวยจับคู่ชกให้ถูกคู่นะคะอนาคอนด้าก็ต่อพ่วงสายพานปั๊มมะละกอสุกก็พ่วงสายพานนะคะ เราต่อให้ด้วยซ้ำปั๊มมะละกอสุกมันเป็นอะไรนะชุด เพลาจำปาตายตัวใหญ่สุดคือ6 นิ้วใช่ไหมช่าง
6 นิ้วครับมี6 นิ้ว
มี3 นิ้วกับ6 นิ้วนะคะเราเพลา6 นิ้วให้แต่ฝั่งอนาคอนด้าเนี่ย8 นิ้ว
มี8
วิน8นะคะถ้าเราเอาวิน6เข้ากันนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นอนาคอนด้าจะแรงกว่า รอบจะจัดกว่าอันนี้ยังใช้หน้า8นะคะรุ่นใหม่เป็นหน้า8เดี๋ยวเรามา test ทดสอบกันว่าใครจะแรงกว่ากันจับมวยชกให้ถูกคู่4 นิ้วเพลา4 เมตรเท่ากันมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาประกอบสาย PE นะคะจับมวยชกให้ถูกคู่สาย PE ก็หน้า4ความยาวก็10 เมตรเท่ากันนะคะเริ่มประกอบสายส่งน้ำนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอาปั๊มลงให้ดูนะคะทีละตัวปั๊มมะละกอสุกลงก่อน ยกคนเดียวได้ไหม ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาหนักคนเดียวไม่ไหวนะคะ พอประกอบเข้าเครื่องแล้ว ต้องหาคนช่วยถ้าหนุ่มโสดใช้งานไม่ได้ดีนะคะแนะนำสำหรับคู่สามีนะคะ ที่มีเมียแล้ว ดันลงเท่ากันนะคะเพราะว่าเพลาเรา4 เมตรเท่ากัน ซุก มักละกอสุกปั๊มละกอสุกลงน้ำนะคะสายส่งน้ำ PE สีดำยาว10 เมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูความเร็วแรงกันว่าใครจะได้ เร็วแรงและน้ำได้เยอะน้อยมากขนาดไหนนะคะ ส่วนปั๊มอนาคอนด้านะคะเพลาสายอ่อนง่าย easy slim นะคะยกแบกคนเดียวได้ไม่ต้องมีใครช่วยเหมาะสำหรับ หนุ่มโสดสาวโสดนะคะที่ทำงานคนเดียวนี่ค่ะ ยกแบกใส่บ่าไปคนเดียวได้เลยนะคะ คนเดียวนะคะไหว โอเคเสียบเพลา ไม่ได้เข้าเครื่องยนต์นะคะบอกแล้วเหมาะสำหรับ หญิงชายหญิงโสดชายโสด ถ้าหญิงโสด ไม่เกี่ยว คนเดียวได้สบายบือค่ะ ต้นยนต์เบนซิน4 จังหวะนะคะ ประกอบเสร็จก็โยนเพลาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ สายส่งน้ำ PE สีดำ10 เมตรเท่ากันนะคะ มาช่วยเอาแรงเขาคืนหรือเอายกปั๊มช่วย เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเลยนะคะ ระหว่างปั๊มมะละกอสุก4 นิ้วเพลาข้อแข็ง4 เมตรนะคะกับปั๊มอนาคอนด้า4 นิ้วเพลา4 เมตรสตาร์ท ต่อพ่วงมูเล่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะพื้นที่แห้งๆเห็นไหมอนาคอนด้าน้ำมาก่อนนะคะอนาคอนด้าน้ำมาถึงก่อน
สายส่งน้ำ10 เมตรเท่ากันนะคะ
จับดันไปนู่นเลยโดง จับไม่ค่อยอยู่นะคะ ดูเอานะคะปั๊มมะละกอสุก เอาข้อแข็งก็จะยากหน่อยเร่งเครื่องให้เท่ากันเนี้ย เร่งเครื่องรอบเครื่องให้มันเท่ากันนะคะจะได้รู้รอบนะคะ รู้รอบขอบชิด ลองยกขึ้นเท่ากันดิยก แค่ยกจับให้เหมือนกันยกจับให้เหมือนกัน ความแรงต่างกันนะคะ นี่ค่ะ ของช่างโด่งจะเป็นปั๊มอนาคอนด้า4 นิ้วเพลา4 เมตรนะคะ ส่วนของช่างธงจะเป็นเพลาข้อแข็งนะคะ ปั๊มมะละกอสุกนะคะ4 นิ้วเพลา4 เมตรสายส่งน้ำ10 เมตรเท่ากันนะคะ นี่ค่ะระยะสาย ให้โอกาสบีบให้โอกาสบีบ ใครจะแรงกว่ากันนะคะ ดูนะคะพอบีบสายยางดูนะคะ ช่างธงหายไปในกลีบเมฆแล้วค่ะ ช่างธงหายไปในกลีบเมฆแล้วค่ะ ของช่างโด่งแรงนู่นค่ะจะข้ามถนนไปนู่นแล้วค่ะ ลองสูบอยู่บ้านพีจะน้ำเกือบถึงหล่มสักนะคะ โอเค เทค2ลอง เครื่องเลยสตาร์ทดูนะคะ ปั๊มมะละกอฝั่งทางขวานะคะอนาคอนด้าฝั่งทางซ้าย นี่ค่ะ เร่งเครื่องให้จำเท่ากันนะ เลนวายแล้วนะคะ ลองบีบสายเลยดู ว่าใครจะไกลกว่ากันนะคะดูของช่างโด่งนะคะ4 นิ้วเพลา4 เมตรมะละกอก็4 นิ้วเพลา4 เมตรนะคะระยะบีบสายให้ดูแล้วนะคะว่าน้ำไกลขนาดไหน กะระยะของช่างธงน่าจะได้อยู่ประมาณ 2-3 เมตรของช่างโด่งไม่อยู่ละค่ะหน้าอย่างต่ำก็น่าจะ 6-8 เมตรได้นะคะ 6-8 เมตรได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่ค่ะปั๊มอนาคอนด้าซ้ายมือนะคะปั๊มอนาคอนด้า สีเทาเพลาสายอ่อนซ้ายมือ รุ่นเก่าจะเป็นปั๊มอนาคอนด้ารุ่นใหม่จะเป็นปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อนนะคะเนี่ยค่ะบีบสายน่าจะได้ประมาณถึง 6-7 เมตรนะคะส่วนช่างธงปั๊มมะละกอสุกไปได้แค่ 2-3 เมตรค่ะ โอเค โอเคดับเครื่องได้เลย จับมวยชกให้ถูกคู่ สนามหนึ่งจบไปแล้ว ต่อไปเราไปดูสนามสองโหดกว่านี้ หินกว่านี้ เป็นร่องเหมือง ลึกชันประมาณ3 เมตรกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามสนามรบที่สองค่ะ ทำไม น้ำเต็มดูพื้นที่นะคะ ดูของช่างอะไรนะ ช่างธงดูน้ำจ้อแจ๊ะนะคะ น้ำจ้อแจ๊ะ ดูของช่างธงนะคะ เป็นทะเล เมื่อเอาพี่น้องเดี๋ยวดูน้ำนะคะ ไหลเข้าเครื่องแล้ว น้ำไหลเข้าเครื่องแล้ว ต่อไปเป็นการเก็บกู้ค่ะ เก็บกู้เด้อสูเบิ้งเอาใครเก็บง่ายเก็บซ่า เอา ปั๊มข้อแข็งนะคะปั๊มมะละกอสุกเอาข้อแข็ง4 เมตรนะคะมีการปักมือเรียกตัวช่วยแล้วนะคะ ยกคนเดียวแบบคนเดียวไม่ไหวนะคะ เอาขึ้นซอยไปแน่ดังว่านะคะถ้าปั๊มเอาข้อแข็งไม่เหมาะสำหรับ สาวโสดชายโสดนะคะ แนะนำให้ไปเป็นคู่ ดูโอนะคะ ปั๊มเพลาสายอ่อนเก็บคนเดียวได้ไหม ยกนี่ยกดีๆนะคะ ระวังเอวเคล็ดเสียเส้นเด้านะคะ นี่ค่ะอนาคอนด้าลูกสาวล่า4 นิ้วนะคะเพลาสายอ่อนลากมันไปโหลดพวกมีเสียพวกมีพังปะ เวลาใช้งานพยายามตรงเพลานะคะเวลาเก็บม้วนเพลางอได้บิดได้แต่เวลาใช้งานให้มันเพลาให้ตรงๆไว้นะคะ บล็อกประแจร้านเราก็มีขายนะคะนี่นะคะถอดเพลา ออกถอดสายพานถอดออกจากมูเล่แล้วก็ดึงชุดมูเล่ออกจากแท่นก็ยกเพลากลับมาก่อนได้ค่ะ ชุดกู้ง่ายนะคะแท่นของเราก็ทำมาสำหรับปั๊มอนาคอนด้ากับเครื่องยนต์ใส่ได้ทั้งเบนซิน4จังหวะดีเซล4จังหวะดีเซลลูกสูบตั้งนะคะตั้งแต่ 5.5 แรงขึ้นไป จนถึง 8 แรงนะคะแท่นเราใส่ได้ ยกคนเดียวสบายมือค่ะ
เกือบแล้ว
แคปไม่ค่อยตรง ผมก็นักด้วย
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ